ชื่อเพลงเขาบอก เขาบอก
<laughs>
ชื่อเพลง
คุณ รักเธอ
ผมมันแบบติดอยู่ที่ปากว่ารู้เป็น
ไหนบอกบอกพี่โซชื่อเพลงอะไรครับ
ฮะอ๋อเชฟปะ
เออ
ครับผม
ครับผม
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาใน
อีฟ
Zoom นะครับผม สวัสดีทางแฟนๆซูมอีกรอบนึงนะ
ใช่แล้ว
สวัสดีทุกคนครับฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั บ
Good evening everyone สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เออน่ารักมาก ๆเลย พี่จะบอกว่าหนูเมื่อกี้มีการเตรียมซักซ้อมไว้แล้วว่าจะมี
ครับ
กิจกรรมพิเศษให้แฟนๆซูม
ใช่มอบกับแฟนๆซูมครับ
ครับผม
อ่า นั่นก็คืออะไรเอ่ย
การร้องเพลง
ครับผม
อีฟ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 อ๋อ
ไม่ใช่ฮะ
พอแล้วพอแล้วฉันหลอนฉันเดี๋ยวฉันว่าคืนนี้ฉันต้องไปฝันถึง
พอแล้วโอเค โอเคครับ
คืนนี้ฝัน
อีฟแน่เลยอ่ะ
ครับ
นะคะอ่ะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้แบบว่าเตรียมการกันนิดนึง
พร้อม
แต่ว่าตอนนี้นะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย OhmFluke X Serum Budnectar นะคะ
ครับ
ครับผม
อ่ะอย่าลืมถ่ายไปให้แฟนๆเขาได้ดูกันเนาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้นะคะ
ครับ ครับ
อ่ะ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังเอ่ย มา ถ้าทีมงานพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอ backing track น้องด้วยเนาะ อ่ะ ไปค่ะ
อ่าแฟนๆชาวซูมก็โยกไปพร้อมกับพวกเราเลยนะครับผม
ครับ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่าโอ้
ฉันไม่เคยจะเศร้าเลยเวลาที่อยู่กับฉัน ฉันก็อยากจะเมารักเธอกับเธอทุกวัน ยิ่งกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหม ชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแก้มกลมทำให้ได้ใส่ดีอยากจับใครอยากจับเธอเป็นคู่คนนี้ I'm so happy we won't we won't อธิษฐานทุกวันให้เธอเป็นคนสำคัญได้ไหม
อธิษฐานทุกวันขอเป็นคนสำคัญที่เธอจะมองฉันคนเดียวไม่ได้
อ่ะ
เจอใครใครเธอก็ชมไม่ได้จริงดิเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
เชื่อดีหรือเปล่า
เวลาเธอยิ้มคนอะไรน่ารักเสียจริงอยากได้เธอมันแนบแอบอิงไกลไกล
อ่ะ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า
เธอเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน ไอ้ผมก็ไม่ได้สนใจซุ้มเคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ไม่ลงเอยเท่าไหร่โอเคโอเคเธออย่าเพิ่งแปลกใจ รักที่ผมมีได้มีจากใคร ให้เธอคนเดียวไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนเดียวให้เป็นคนพิเศษเป็นเด็กเป็นเล็กตารีจะมีรักก็เธอนั้นถูกสเปคโดนใจผมนี้ครับ รักได้ไหมให้ผมรักได้เปล่าถ้าเธอไม่ว่าอะไรให้ผมเป็นเจ้าบ่าวตัวเล็กๆแต่ผมยาวปลาบาทุกครั้งที่เจอกันมันทำให้ผมประมา
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมล่ะเจอใครๆเธอก็ชมไหมล่ะจริงดิเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ
You so cute
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม
คนอะไรน่ารักเสียจริง
อะไรน่ารัก จริง
อยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลไกล
ร้องไปพร้อมกันนะฮะไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารัก
เธอกับเธอ
หาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่าง
ให้ฉันรัก
อ่ะ
ได้ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่าโอ้ โอ้ โอ้
อ่าวันนี้ เรียกว่ามีความสุขกันนะฮะ
ครับ
ขอบคุณ Yves Rocher ครับ
<laughs>
เรามาเจอกันใหม่ เราพร้อมกับไปคำว่า
ให้ฉันรักได้เปล่า
โอ้ ขอบคุณมากๆครับ
เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
เย้ จริงๆ เมื่อกี้ตอนจบก็ต้องบอกว่า ถามใครอ่ะ บอกใครอ่ะอ่
บอกใครอ่ะ
ถามใคร
า
<laughs> บอกใครอ่ะ
ใครอ่ะ
บอกใครอ่ะครับ
ผมตัวเล็กๆก็ผมยาวป่าบ่า เออ มันแบบโดนใจอ่ะ
ครับผม
นะคะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้สนุกสนานมากๆเลย
ครับ ครับ
ครับ
ฝากย้ำโปรอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวเซรั่ม Bud Nectar ของเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อก็ได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะ วันนี้ลดจาก สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าสิบ ท่านแรกได้ถุงผ้าพร้อมลายเซ็น OhmFluke อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านได้ถุงผ้าไปเลย โดยที่ไม่มีลายเซ็น ถ้าอยากได้ลายเซ็นเซ็นเองนะคะอ่ะฝากแฟนๆหน่อยเชิญชวนแฟนๆหน่อยคุณ
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็ไปซื้อได้นะครับผมห้าสิบท่านแรกนะครับผมราคาพิเศษมากๆเลยนะครับ
อืม
ครับ
เราจะได้กระเป๋าไปเลยนะครับผมก็ลายเซ็นพวกเราสองคนนะครับผม
ครับผม
รีบๆซื้อกันเลยนะครับทุกคน
ครับเหมือนที่พี่โอมบอกนะครับเพียงแค่คุณ
ครับผม
add ไปที่ไลน์เอ่อ at Yves Rocher th นะครับผมเราก็บอกว่าโปร
H
OhmFluke นะครับสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกเนี่ยก็จะได้รับกระเป๋าพร้อมลายเซ็นของพวกเรานะครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
สำหรับใครที่บอกว่าโปร OhmFluke อีกหลังจาก ห้าสิบ ท่านก็จะได้โปรดีๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
โอ้โหราคา
เย
อย่าลืมนะ
พิเศษมา
่
ครับ
กๆนะฮะ
ครับผม
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะที่มาร่วมชมไลฟ์ของเราแล้วก็ผ่านทางซูมด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ติดเทรนด์อันดับสองดีใจมาก
ครับดีใจครับผมขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากเลยนะครับคนแฟน
ขอบคุณทุกคนั
บ
ทุกคนเลยครับผม
ปรบมือให้ตัวเองทุกคนปรบมือให้ตัวเอง
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
งนะคะเราก็ปรบมือให้ตัวเองด้วย
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ครับผม
ที่เราได้เก่งขนาดนี้นะ
Clap your
ครับ
คะอ่ะ
hand
ฝากผลงานกันหน่อยหลังจากนี้มีผลงานอะไรให้เราติดตามบ้างคะ
ครับ ก็ตอนช่วงสถานการณ์ตอนนี้ก็สามารถรับชมพวกเราทั้งสองคนได้ทางไลฟ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวถ้าพวกเรามีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตตามเอ่อช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราครับ
ครับ ครับผม ครับผม Twitter ไอ จี นะครับ ติดตามพวกเราได้ครับ OhmThitiwat และก็ Fluke_Natouch ครับผมแล้วเจอกันครับทุกคน
ครับผม
ดูแลสุขภาพเยอะๆนะครับผม
เช่น ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เย้เอาวันนี้หมดหน้าที่ของเราทั้งสามคนแล้วลาไปแล้วนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
บ๊ายบ
ะ
ครับ
ายสวัสดีครับ
love ๆนะครับ
ให้ฉันรักได้เปล่า
บอกใครอ่ะ
อีบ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 
บอกใครอ่ะเออบอกใครเออไม่ใช่อีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ